ต่อมานะคะเรามาดูสมการสามตัวแปรกำลังหนึ่งนะคะ x บวก y บวก z เท่ากับสองเป็นสมการที่หนึ่ง x บวก y ลบ z เท่ากับสี่เป็นสมการที่สองนะคะ x บวก สอง y บวก z เท่ากับสี่เป็นสมการที่สามนะคะ เราจะสังเกตว่าสมการที่สองกับสมการที่สามนะคะสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กับ z เนี่ยคือตัวเดียวกันนะคะ ถ้านะคะพี่เอาสมการที่สองบวกสมการที่สาม z เราจะหายไปถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย นะคะ z หายไปได้แปด เห็นไหมคะ อ่าหายไปตัวหนึ่งละ ตอนนี้นะคะเราเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองบวกกันค่ะ เราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย นะคะ แล้วก็ z หายไปจะกลายเป็นหกนะคะ อันนี้เป็นสมการที่สี่ สมการที่ห้านะคะ จากนั้นเนี่ยเราพิจารณาสองตัวแปรนี้ เห็นไหมคะ x กับ y x กับ y เหมือนกัน ดังนั้นสองสมการนี้สามารถหักล้างกันได้นะคะ เอาสมการที่สี่ลบกับสมการที่ห้านะคะ เราจะได้ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ หายไป สาม วาย ลบ สอง วาย เท่ากับ แปด ลบ หก นะคะ สาม วาย ลบ สอง วาย เหลือ y เดียวนะคะ แปด ลบ หก ก็เหลือสอง ฉะนั้น y เราได้เท่ากับสองมาละตัวหนึ่งนะคะ เอา y เท่ากับสองเนี่ยกลับไปแทนค่าหา x นะคะ ดังนั้นเนี่ยแทน y เท่ากับสองในสมการที่สี่นะคะ เราจะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วงเล็บสอง เท่ากับแปดนะคะ เราจะได้ สอง เอ็กซ์ บวก หก เท่ากับแปดนะคะ ดังนั้น สอง เอ็กซ์ ย้ายหกไปลบ แปด ลบ หก เหลือสองนะคะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสอง ฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งนะคะ พอ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองแล้วนะคะ เราเอากลับไปแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ แทน x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสองในสมการที่หนึ่งนะคะ จะได้หนึ่งบวกสองบวก z เท่ากับสองนะคะ z เราก็จะได้สองลบหนึ่งลบสองถูกไหมคะ ฉะนั้นเหลือ z เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ฉะนั้นนะคะ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสอง z เราก็เท่ากับลบหนึ่งเป็นคำตอบแล้วค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อที่สองนะคะ x บวก สอง วาย นะคะ บวก เจ็ด z เท่ากับ สิบ เป็นสมการที่หนึ่ง x บวก y บวก ห้า z เท่ากับ เจ็ด เป็นสมการที่สองนะคะ x ลบ y บวก สี่ z เท่ากับ ห้า เป็นสมการที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ เอา สัมประสิทธิ์ สังเกตสัมประสิทธิ์นะ แบบนี้นะคะ สังเกตสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร ใดตัวแปรหนึ่งนะคะ ว่ามี สัมประสิทธิ์เหมือนกันหรือยังนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ย สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x เหมือนกันทั้งสามสมการเลยถูกไหมคะดังนั้นเอาสมการที่หนึ่งลบสองก่อน นะคะ x ลบ x หาย สอง วาย ลบ y เหลือ y เดียวนะคะเจ็ดลบห้าเหลือ สอง z นะคะสิบลบเจ็ดเหลือสามเป็นสมการที่สี่นะคะจากนั้นหาสมการต่อไปเอาสมการที่สองลบสมการที่สาม สองลบสาม x ลบ x หายไป y ลบลบ y นะคะ บวก z เท่ากับเจ็ดลบห้าเหลือสองนะคะตัวนี้ก็จะเป็น y บวก y ก็ได้ สอง y บวก z เท่ากับ สองนะคะ ฉะนั้นเป็นสมการที่ห้านะคะ จากนั้นเนี่ย คูณสองที่สมการที่ห้านะคะ เราก็จะได้ สี่ วาย บวก สอง แซด เท่ากับ สี่นะคะเป็นสมการที่หกนะคะเอาสมการที่หกกับสมการที่สี่มาหักล้างกันนะคะหกลบสี่ เราก็จะได้ สี่ วาย นะคะ ลบกับ y เหลือ สาม วาย นะคะ สอง แซด ลบ สอง แซด หายไปจะเท่ากับสี่ลบสามเหลือหนึ่งนะคะ ฉะนั้น y จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามนะคะ เอา y เท่ากับหนึ่งส่วนสามกลับไปแทนนะคะในสมการใดสมการหนึ่งอ่ะลองแทนสมการนี้แล้วกันนะคะ แทน y เท่ากับหนึ่งส่วนสามในสมการที่สี่นะคะ หนึ่งส่วนสามบวก สอง แซด เท่ากับ สามเอาสามคูณตลอดนะคะจะได้หนึ่งบวก หก แซด เท่ากับเก้านะคะ หก แซด เท่ากับเก้าลบหนึ่ง หก แซด ก็จะเท่ากับแปดส่วนหกหรือสี่ส่วนสามนะคะ z เราได้สี่ส่วนสามมาแล้วเอา z กับ y กลับเข้าไปแทนนะคะในสมการที่สามละกันแทน y เท่ากับหนึ่งส่วนสาม z เท่ากับสี่ส่วนสามนะคะ ในสมการที่สาม เราจะได้ x ลบหนึ่งส่วนสามบวกสี่วงเล็บสี่ส่วนสามเท่ากับห้านะคะ x ลบหนึ่งส่วนสามบวกสิบหกส่วนสามเท่ากับห้านะคะ สองตัวนี้รวมกันได้เป็นสิบห้าส่วนสามเท่ากับห้านะคะ สามหนึ่งสาม สามห้าสิบห้า x บวกห้าเท่ากับห้านะคะ ดังนั้น x ของเราก็จะกลายเป็นห้าลบห้าเท่ากับศูนย์นะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งส่วนสาม z เป็นสี่ส่วนสามเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ มาดูข้อที่สามนะคะ x บวกสอง y ลบ สอง z เท่ากับหนึ่ง สอง x บวกสอง y ลบ z เท่ากับสี่นะคะ สาม x บวกสี่ y ลบ สาม z เท่ากับห้านะคะ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง สมการที่สามนะคะ เหมือนเดิมกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปก่อนนะคะ เอาสองลบหนึ่งก่อนที่จะกำจัด y นะคะ สอง x ลบ x เหลือ x เดียว สอง y ลบ สอง y หายไป ลบ z ลบ สอง z นะคะ เท่ากับสี่ลบหนึ่ง เราก็จะได้ x ลบ สาม z เท่ากับสามนะคะ อันนี้เป็นสมการที่สี่ จากนั้นนะคะ เอาสองคูณสมการที่สองนะคะ เราก็จะได้ สี่ x บวก สี่ y ลบ สอง z นะคะ เท่ากับแปด เป็นสมการที่ห้านะคะ เอาสมการที่ห้ากับสมการที่สามมาหักล้างกันนะคะ เอาห้าลบสามแล้วกัน สี่ x ลบ สาม x เหลือ x เดียวนะคะ ตัวนี้หายไป ลบ สอง z ลบ ลบ สาม z นะคะ แปดลบห้าเหลือสามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ สอง z บวก สาม z นะคะ เท่ากับสาม ฉะนั้น x นะคะ บวก z เท่ากับสามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่หกนะคะ จะสังเกตว่าสมการที่สี่กับสมการที่หกนะคะ มีตัวแปรเหมือนกันนะคะ ก็เหลือ x กับ z เหมือนกัน พยายามลดรูปตัวแปรให้เหลือสองตัวแปรนะคะ สองสมการก็หาค่าได้แล้วล่ะนะคะ เอาสมการที่สี่ลบสมการที่หกแล้วกันค่ะ x ลบ x หายไปนะคะ ลบ สาม z ลบ z เท่ากับสามลบสามนะคะ จะกลายเป็นลบ สี่ z เท่ากับศูนย์ z จะต้องเท่ากับศูนย์ส่วนด้วยลบสี่ก็คือศูนย์ถูกไหมคะ ฉะนั้นได้ z มาละ เอา z กลับเข้าไปแทนนะคะ ในสมการที่หก แทน z เท่ากับศูนย์ในสมการที่หก เราก็จะได้ x บวกศูนย์เท่ากับสามฉะนั้น x ต้องเท่ากับสามถูกไหมคะ ต่อไปแทน x เท่ากับสาม z เท่ากับศูนย์ในสมการที่หนึ่งเราจะได้สามบวกสอง y ลบสองคูณศูนย์เท่ากับหนึ่งก็จะได้สามบวกสอง y เท่ากับหนึ่งนะคะสามย้ายไปลบเหลือลบสองถูกไหมสอง y y เท่ากับลบหนึ่งดังนั้นเราก็จะได้ x เป็นสาม y เป็นลบหนึ่ง z เป็นศูนย์ค่ะต่อมานะคะเรามาดูข้อที่ห้านะคะ สี่ x บวก สาม y บวก สอง z เท่ากับห้า สาม x ลบ y ลบ z เท่ากับหก ลบ x บวก สอง y บวก z เท่ากับหนึ่งนะคะ เป็นสมการที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปก่อนนะคะ ดังนั้นเอาสองบวกสามเราก็จะได้ สอง x บวก y เท่ากับเจ็ดนะคะ เป็นสมการที่สี่จากนั้นคูณสองที่สมการที่สองนะคะ จะได้ หก x ลบ สอง y ลบ สอง z เท่ากับสิบสองเป็นสมการที่ห้านะคะ เอาสมการที่ห้ากับสมการที่หนึ่งบวกกันนะคะ เราจะได้ สิบ x อ่า ตรงนี้บวก y หายไปเท่ากับสิบเจ็ดนะคะ เป็นสมการที่หก เราจะเห็นว่าสมการที่สี่กับสมการที่หกติดตัวแปรเหมือนกันถูกไหมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y เท่ากันด้วย ฉะนั้นเอาสมการที่หกลบสมการที่สี่เลยค่ะ เราจะได้ สิบ x ลบ สอง x เหลือ แปด x y ลบ y หายไป สิบเจ็ด ลบ เจ็ด เหลือ สิบ นะคะ x จะต้องเท่ากับ สิบ ส่วน แปด หรือ ห้า ส่วน สี่ นั่นเองนะคะ พอ x เป็น ห้า ส่วน สี่ เสร็จนะคะ แทนนะคะ x เท่ากับ ห้า ส่วน สี่ ในสมการที่สี่ เราจะได้ สอง ห้า ส่วน สี่ บวก y เท่ากับ เจ็ด นะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ฉะนั้นเอา สอง คูณตลอดนะคะ กลายเป็น ห้า บวก สอง y เท่ากับ สิบสี่ ตัวนี้นะคะ สิบสี่ ลบ ห้า เหลือ เก้า y นะคะ y เท่ากับ เก้า ส่วน สอง ถูกไหม ฉะนั้น y ได้ เก้า ส่วน สอง นะคะ แทน x เท่ากับ ห้า ส่วน สี่ y เท่ากับ เก้า ส่วน สอง ในสมการที่ สาม นะคะ เราจะได้ลบห้าส่วนสี่ บวกสองวงเล็บเก้าส่วนสอง บวก z เท่ากับหนึ่งนะคะ ตัดตัดนะคะ เราจะได้ลบห้าส่วนสี่บวกเก้าบวก z เท่ากับหนึ่ง คูณสี่ตลอดไปเลยกำจัดส่วนนะคะ ลบห้าบวกเก้าสี่สามสิบหก บวกสี่ z นะคะ เท่ากับสี่ สามสิบหกกับห้าลบกันเหลือ สามสิบเอ็ดถูกไหม สามสิบเอ็ดบวกสี่ z เท่ากับสี่ ฉะนั้น สี่ z เท่ากับสี่ลบสามสิบเอ็ดนะคะ เราจะได้ลบยี่สิบเจ็ด สี่ z ดังนั้น z เท่ากับลบยี่สิบเจ็ดส่วนสี่นะคะ ฉะนั้น x เป็น ห้าส่วนสี่ y เป็นเก้าส่วนสอง z เป็นลบยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ